วันนี้นะเราจะ มาหาอนุพันธ์ของ ฟังก์ชัน exponential แล้วก็ logarithm นะซึ่ง ช่วงม.ปลายเนี่ยมันก็จะต้องเรียนตัว exponential มาก่อนนะแล้วก็ logarithm ด้วยนะ ซึ่งฟังก์ชันสองฟังก์ชันนี้เนี่ย นะเราก็จะใช้สูตรในการหาอนุพันธ์เลยนะ ใช้สูตร มาดูสูตรแรก สูตรที่หนึ่ง diff ln v d ln v by dx เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนด้วย v เศษหนึ่งส่วนด้วย v แล้วก็ diff ไส้อีกทีนะ dv by dx สูตรแรกนะ ln ก็คือ อ่า พอจะจำได้ไหม ln เนี่ยก็คือ logarithm ที่มีฐานเป็นฐานตัว e นะฐานธรรมชาติถ้าเขียน log เฉยๆเนี่ย ฐานมันจะเป็นสิบ นะถ้าเขียน log เฉยๆไม่ระบุฐานแปลว่าฐานเป็นสิบเช่น log ห้าเงี้ยแสดงว่าฐานเป็นสิบ ถ้า ln ln อย่างนี้แปลว่าฐานเป็น e ก็คือ log log สมมตินะ log ห้าฐาน e อย่างเงี้ยก็คือ ln นะ เพราะฉะนั้นถ้าฐานเป็นตัว e ก็คือจะใช้คำว่า ln ต่อไป log v อ่ะ diff log v diff log v diff log v by dx นะ diff log เท่ากับ log e เท่ากับ log e ส่วนด้วย v นะแล้วก็ไป diff ไส้นะ diff v อีกทีหนึ่งนะ dv by dx diff e ยกกำลัง v ส่วนที่สาม diff e ยกกำลัง v by dx เท่ากับ e ยกกำลัง v นะแล้วก็ dv ก็คือ diff ไส้นะ diff ตัวกำลัง by dx ตัว e คือตัวค่าคงที่นะเป็นจำนวนอตรรกยะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่จำนวน ตรรกยะแต่เป็นอตรรกยะ ก็คือมีค่าอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด ไปเรื่อยๆนะ ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะ ฝรั่งเนี่ยก็ถือว่าตัว e เนี่ยเป็นเลขมงคลนะ ดังนั้นจะมีหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเอาตัว e เนี่ยง่ายๆเลยก็คือของ Microsoft เนี่ยนะ ก็ไปจดเป็นทะเบียนนะทะเบียนจดทะเบียนบริษัทด้วยมูลค่าตัวเลขลักษณะคล้ายๆกับตัว e นะ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปดสองแปด ตัวเลขมันจะไปเรื่อยๆนะไม่มีที่สิ้นสุด ข้อสี่ diff ค่าคงที่ยกกำลัง v ก็คือเป็นฟังก์ชัน exponential เนี่ย d a ยกกำลัง v by dx เท่ากับ a ยกกำลัง v ln a a ยกกำลัง v ln a แล้วก็ diff นะ diff ตัว v อีกทีหนึ่ง dv by dx diff u ยกกำลัง v ฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชัน สูตรที่ห้า diff u ยกกำลัง v by dx ก็จะได้ v คูณกับนะเอา v มาคูณข้างหน้า u ยกกำลัง v ลบหนึ่งนะตามตามสูตรการ diff ปกตินะ แล้วก็ diff ตัว u นะแล้วบวกด้วยนะบวกด้วย u ยกกำลัง v ln u แล้วก็ diff ตัว v by dx อ่ะสังเกตสูตรที่สี่กับที่ห้าเนี่ยนะมันมีส่วนคล้ายนะมีส่วนคล้ายนะมาพิจารณานะข้อสี่เนี่ย diff ค่าคงที่ยกกำลัง v นะค่าคงที่ยกกำลัง v เนี่ยมันก็คือเป็นฟังก์ชัน exponential นะค่าคงที่ยกกำลัง v เนี่ยจะได้ค่าคงที่ยกกำลัง v คูณกับ ln ของตัวฐานก็คือตัว a แล้วก็ไป diff ตัวกำลังอีกทีหนึ่งก็ในที่นี้ก็จะเรียกว่า diff ไส้อีกทีแล้วกันนะก็คือจะได้สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ก็คือ diff กำลังของมันอีกรอบหนึ่งทีนี้พอมาดูข้อห้าปั๊บเนี่ยเป็นฟังก์ชัน u ยกกำลัง v นะยกกำลังฟังก์ชัน v เป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชัน อ่าก็ลักษณะการ diff อ่ะคล้ายๆกับสูตรตั้งต้นนะที่เราได้ u ยกกำลัง n นั่นแหละ ก็คือเอา v มาคูณกับ u ยกกำลัง v ลบหนึ่งนะก็คือกำลังจะลดลงไปหรือฟังก์ชันตัว v เนี่ยลบกับหนึ่ง แล้วก็ diff ไส้ตัว u by dx แล้วบวกด้วยนะบวกด้วยสังเกตว่าพจน์หลังเนี่ยพจน์หลังตัวเนี้ยคล้ายกับข้อสี่เลยนะก็คือได้ u ยกกำลัง v ก็เหมือนกันกับ a ยกกำลัง v ได้ ln u ก็เหมือนกับ ln a เสร็จแล้วไป diff ตัวกำลังก็คือ diff v เทียบกับ x อีกทีนะลักษณะสูตรสังเกตนะถ้าเราสังเกตเป็นเราก็จะรู้สึกว่าเอออืมมันมีความคล้ายคลึงมานั้นการจดจำก็น่าจะง่ายขึ้นทวนหน่อยสูตรที่หนึ่ง diff ln v จะได้หนึ่งส่วน v dv by dx นะก็คือ diff ไส้อีกทีข้อสอง diff log v คำว่า log เนี่ยก็คือฐานเป็นสิบนะจริงๆคือถ้าเขียนฐานก็ฐานก็อยู่ตรงเนี้ยสิบนะแต่ว่าเราไม่เขียนนะเพราะว่าก็เป็นที่เข้าใจว่าถ้าหากว่าเป็น log เนี่ยก็คือมีฐานเป็นสิบนะถ้าไม่ระบุฐานลงไปนะส่วน ln เนี่ยตัว ln เนี่ยก็คือจะเป็นฐานมันจะเป็น e ฐานมันจะเป็นตัว e จากข้อสอง diff log v จะได้ log e ส่วนด้วย v แล้วก็ไป diff ตัว v นะ diff ไส้อีกทีหนึ่งข้อสาม diff e นะ diff e ยกกำลัง v ก็ได้ e ยกกำลัง v นะตัว e เนี่ย diff ตัว e ก็ได้ตัว e เหมือนเดิมนะ diff e ยกกำลัง v ได้ e ยกกำลัง v แล้วไป diff ไส้อีกทีหนึ่งอ่าข้อสี่ข้อห้าพูดไปแล้วนะทีนี้เรามาดูว่าไปดูโจทย์ซะหน่อยข้อหนึ่งจงหาค่าจงหาค่า y prime ก็คืออนุพันธ์อันดับหนึ่งจากสมการนะจาก y เท่ากับ ln วงเล็บ x กำลังสองบวก a สูตรที่เราจะใช้นะข้อนี้สูตรที่เราจะใช้เนี่ยนะเรานึกถึงสูตร สูตรอ่า อ่า d เดี๋ยว ก็คือสูตร ln นะ diff ln d ln v by dx จะได้หนึ่งส่วน v แล้วก็ dv by dx เราจะใช้สูตรนี้นะข้อนี้ เพราะฉะนั้นเราจะได้ y prime เท่ากับ d ln x กำลังสองบวก a by dx เท่ากับ diff ln ได้หนึ่งส่วนนะ diff ln ตัวหลัง นะ diff ln v ได้หนึ่งส่วน v นะก็จะได้หนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองบวก a แล้ว diff ไส้อีกทีหนึ่ง d นะ diff v ก็คือ diff ไส้ก็คือ d นะ by dx เนี่ย diff ไส้ก็คือ x กำลังสองบวก a อ่ะ นั้นเราก็จะได้ ตัวล่างไม่มีอะไรนะตัวล่างก็คือเป็นตัวส่วน นะ x กำลังสองบวกกับ a ไป diff ตัวบนพจน์แรก diff x กำลังสอง diff x กำลังสองได้ สอง x กำลัง หนึ่งนะก็คือกำลังสองลบหนึ่งก็คือหนึ่ง diff พจน์ที่สองคือ diff a a เป็นค่าคงที่นะตอนนี้คือ อ่าสำหรับตัว a เนี่ย นะใน part นี้เนี่ย นะในกรณีอย่างนี้คือเป็นค่าคงที่นะเพราะนั้น diff a ได้ ศูนย์นะ diff ค่าคงที่เป็นศูนย์ นะเราก็ต่อ อ่ะ ข้อต่อไป ข้อสอง จงหาค่า dy by dx นะของ สมการ y เท่ากับ ln วงเล็บ วงเล็บปีกกาใหญ่ วงเล็บ สาม เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลัง สามนะทั้งหมดยกกำลังสาม คูณอยู่กับ นะคูณอยู่กับ รากที่สองนะรูท ห้า เอ็กซ์ กำลังสอง บวก แปด เอ็กซ์ บวก แปด เอ็กซ์ อ่ะทีนี้เรามาพิจารณาก่อนนะ คือตอนนี้เนี่ย มันมีลอน นะลอนเนี่ยเลขหลังลอนเนี่ยหรืออ่าโทษ อ่าสิ่งที่อยู่หลังลอนเนี่ย มันคูณกันอยู่ ถ้าเราจำกฎหรือสมบัติของเรื่องล็อกได้ นะล็อกผลคูณแยกออกเป็นบวกโอเคถ้าล็อกผลหารแยกเป็นลบ จำได้ไหม
จำล็อกไม่ได้
อ่างั้นทวนนิดเดียวก็คืออย่างนี้ อ่าสมมติว่าเรามี สมมติว่าเรามีอ่า ล็อก m n อย่างเงี้ยแปลว่ามันคูณกันถูกไหม
ครับ
มันจะมีค่าเท่ากับ อ่าล็อก m บวกล็อก n โอเคไหม
อ่า
ก็คือล็อกผลคูณแยกเป็นผลบวกนะหรือล็อกผลบวกเราก็ยุบเป็นผลคูณโอเคนะ
บวก
อ่า บวกยุบเป็นคูณคูณแยกออกเป็นบวกโอเคไหมนี่เป็นสมบัติของเรื่องล็อกนะ อ่า ก็คือตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง จัดการแยก นะตัวนี้ออกมาเป็น อ่าจากคูณให้แยกออกเป็น ล็อกบวกในที่นี้คือลอนบวกกันนั่นเองนะ เราก็จะแยกออกมาได้ แล้วไอตัวที่เป็นรูทเนี่ยเนี่ยตัวที่เป็นรูทเนี่ย ตัวที่เป็นรูทเนี่ยให้เราเปลี่ยนเป็นเลขยก
กำลัง
กำลังให้เรียบร้อยนะเวลาเราจะดิฟให้เปลี่ยนรูทเป็นเลขยกกำลังเอาละ เราเปลี่ยน พร้อมกันเลยก็คือ y เท่ากับ ln นะของตัวหน้าก็คือ สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x ทั้งหมดยกกำลังสาม จากคูณเราแยกเป็นบวก ลอน นะแล้วก็ จากรูทให้เราเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลัง
กำลัง
นะก็กลายเป็น ห้า x กำลังสองบวก แปด x นะยกกำลัง หนึ่งส่วนสองอ่ารูทก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเอง
หนึ่งสอง
นะสำหรับบางคนที่จำไม่ได้นะรูทเนี่ยยกกำลังเป็นหนึ่งส่วนสอง มาจากกฎนะกฎก็คือ ถ้า รากที่ n ของ a ยกกำลัง m นะถ้าเราจะเปลี่ยนเลขยกกำลังก็คือจะได้เป็น a ยกกำลังเศษ m ส่วน n ก็คือเอา ค่ารากมาเป็นตัวหาร นะ อันนี้เป็นกฎของเลขยกกำลังนั่นเองนะสำหรับใครที่ลืมไปแล้ว นะบางคนเรียนไปนานแล้วก็อาจจะลืมแหละนะ เพราะนั้นเนี่ยรากที่สองเนี่ยมันก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะถ้าเป็นรากที่สามก็คือยกกำลังหนึ่งส่วนสามนะรากที่สี่ก็ยกกำลังหนึ่งส่วนสี่นะ โอเค ต่อไปพอเราแยกพจน์ออกมาเรียบร้อยปั๊บนะคราวนี้ นะพอเราแยกพจน์ออกมาแล้วเนี่ย ทำอะไรได้อีกบ้างนะ อืม อ่าเราก็นึกถึงกฎอีกนะตอนนี้คือมันทำได้อีกนะก็คือนึกถึงกฎของ อ่าเรื่องล็อกนะถ้าจำได้นะครูจะทวนนะครูจะทวนกฎให้อีกข้อหนึ่งนะ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามี อ่าล็อก m ยกกำลัง n แล้วกันอ่ายกกำลัง ยกกำลัง n อย่างเงี้ย นะ
ให้กำลังไปข้างหน้า
เออเราก็เอากำลังมาคูณข้างหน้านะ log m โอเคนะ อันนี้ก็คือ ให้ปรับหน้าตา ของ log ซะก่อนก่อนที่จะดิฟนะ
ต้องรื้อฟื้น
อ่าใช่ต้องกดนะบางคนก็คงจะลืมไปแล้วนะครับ นะแต่ก็อาจจะต้องไปทบทวนเรื่องสมบัติของ log นะ อ่ะ เราก็จะได้ y เท่ากับ นะตัวแรกกำลังเป็นสามนะเอามาคูณข้างหน้านะสาม นะลอนวงเล็บ สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก อ่าตัวพจน์ที่สองยกกำลังหนึ่ง สองเอามาคูณข้างหน้าหนึ่งส่วนสอง ln วงเล็บ ห้า x กำลังสองบวก แปด x คราวนี้พอเราจัดรูปเรียบร้อยแล้วนะเราก็ สามารถนะเราก็สามารถ diff ได้ละ นะ เราก็สามารถ diff ได้ อ่า diff แล้ว diff เราจะใช้สูตรไหน diff ตอนนี้เป็น ln แล้วก็มีฟังก์ชันอยู่ข้างหลังอย่างนี้ นะเราก็ใช้ สูตรเดิมนะครับก็คือตัวนี้ นะ diff ln v เท่ากับหนึ่งส่วน v แล้วก็ไป diff ไส้อีกทีหนึ่งโอเคนะ อ่านั้นเราก็จะได้เป็น อ่า diff นะ dy by dx อ่าเราก็ diff เลยแล้วกันนะ diff เลยก็คือจะได้เป็น อ่า สามคูณกับ diff ln v ได้อะไรหนึ่งส่วน หนึ่งส่วน v ใช่ไหมอ่าหนึ่งส่วน v ก็คือหนึ่งส่วนด้วย สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x แล้วก็ อ่า diff ไส้อีกทีใช่ไหม diff v ก็คือ diff ไส้อีกทีหนึ่ง สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x อ่า เรา diff ไส้อีกที บวก หนึ่งส่วนสอง คูณกับหนึ่งส่วน v นะ diff ตัว ln ตัวนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งส่วน ห้า x กำลังสองบวก แปด x แล้วก็ diff ไส้ใช่ไหม diff อ่า โอ้ลืมเขียนตัว x นะ อ่าเดี๋ยวขอ อ่าตัวนี้ ก็เป็น d by dx นะ อ่าเดี๋ยวขอเขียนใหม่ตรงนี้เขียน เขียนใหม่แล้วกัน อืม เอาใหม่นะ ก็ได้เป็น อ่าหนึ่งส่วน v นะก็คือ สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x แล้วก็ diff ไส้คือ สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x by dx อ่า บวก หนึ่งส่วนสองคูณ เรา diff ln นะก็ได้หนึ่งส่วน v ก็คือหนึ่งส่วนด้วย v ก็คือ ห้า x กำลังสองบวก แปด x แล้วก็ diff ไส้อีกที เอา diff ไส้ ห้า x กำลังสองบวก แปด x อ่า อ่ะบรรทัดต่อมา Dy by dx เท่ากับ สาม คูณกับ นะสามคูณกับดิฟพจน์ที่หนึ่ง ก็ได้ หก x กำลังหนึ่งนะกำลังของ x ลดลงไปหนึ่งนะ วงเล็บ หก x ดิฟ ลบกับดิฟ เจ็ด x เป็น ดิฟตัวนี้นะ
เจ็ด
อ่าดิฟ เจ็ด x ก็คือได้เจ็ดนั่นแหละ จริงๆก็คือไปดิฟ x เทียบ x อีกทีมันคือหนึ่งนะเราอันนั้นคือเรา เรารู้กันนะเพราะนั้นดิฟ เจ็ด x ก็คือได้เจ็ด ส่วนด้วย ส่วนด้วย สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x บวกกับ หนึ่งส่วนสองอ่าทีนี้เราไปดิฟ ห้า x กำลังสองได้เป็น สิบอ่าได้เป็น สิบ x ดิฟ แปด x
แปด
อ่าก็ได้แปดนะ ส่วนด้วย ห้า x กำลังสองบวก แปด x อ่า อ่าทีนี้ถามว่าทำอะไรต่อได้บ้างนะมันก็ ทำต่อได้นะก็คือเป็นเพียงแค่จัดรูปทางคณิตศาสตร์ธรรมดา นะก็คือเราอาจจะคูณตัวเลขเข้าไป นะ ตอนนี้ที่ทำได้คือตอนนี้ขั้นตอนของการหาอนุพันธ์มันจบแล้ว ทีนี้ ถ้าเราจะทำให้มันดู เรียบร้อยขึ้นก็คือจัดการกับตัวเลขนะ อ่าก็เป็น dy by dx เอาสามคูณเข้าไปนะเนี่ยสามคูณต้องคูณแจกแจงเข้ามานะ กลายเป็น สาม หก สิบแปด x ลบ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สาม x กำลังสองลบ เจ็ด x บวก ด้านบนเป็น สิบ x บวก แปด ส่วนด้วยด้านล่างเอาสองคูณเข้าไปนะคูณแจกแจงเข้าไปนะสอง ห้าเป็น สิบ x กำลังสองบวก สอง แปด สิบหก x อืม ก็จบ ขั้นตอนนะ